Cool Battle วันนี้ครับ เรามีสมาร์ทโฟนรุ่นราคาต่ำหมื่นที่กำลังน่าสนใจอยู่ นั่นก็คือ Samsung Galaxy J7 Prime
นอกจากนี้นะคะอีกหนึ่งรุ่นค่ะก็คือ Asus Zenfone 3 laser 2 ตัวนี้ราคาต่างกันพันเดียว แต่ว่า 1,000 นี้จะทำให้ตัวไหนมีจุดเด่นน่าสนใจมากกว่าอีกตัวหนึ่งหรือเปล่า เดี๋ยวมาติดตามกันในช่วง Cool Battle ค่ะ ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต อย่างที่บอกไปนะคะ ตัวนี้ Asus Zenfone 3 laser ตระกูลนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเพราะว่าโอ้ยเป็นยอดฮิตมาตั้งแต่แบบ Zenfone รุ่นแรกๆ มาจนถึงรุ่นนี้เป็นทายาท
โอ้แต่ช่วงหลังๆ Zenfone มันแพงนะ ราคามันสูงขึ้นไปเยอะมากเลย
พี่คะรุ่นที่มันแพงเนี่ยโอเคมันก็แพงแต่นี่เป็นรุ่นที่เอื้อมถึงจับต้องได้ 8,900 บาทแล้วไง
โอ้โห แต่ไอตอน Zen 2มันก็ยังถูกกว่านี้ Zen 2 laser นี่แบบว่า 5-6 พัน 6-7 พันอะไรมานี่เองไง
อันนี้เขาเปลี่ยนมาใช้ Snapdragon แล้วนะคะ แล้วก็มีการแบบอัปเกรด body ก็เป็นโลหะหรูดูดีพรีเมียม มันก็ต้องมีการอัปเกรดขึ้นมาบ้าง ความสามารถเพิ่มขึ้น มันจะให้ราคาถูกลงได้ไงอะพี่
อ้าวแต่ว่าชื่อของ J7 เนี่ยทุกคนติดหูกันอยู่แล้วตั้งแต่ J7 รุ่นแรกมา J7 เวอร์ชัน2 ตอนนี้มี J7 Prime ที่พัฒนาเรื่องของวัสดุให้เป็นโลหะแบบโห
ค่ะ
full body เลยตรงเนี้ยแบบเต็มมากนะครับ แล้วก็จับถือดูสวยงามหรูหรามากขึ้น เพราะว่าหน้าจอก็เปลี่ยนเป็น 2.5D Glass ด้วย
หน้าจอนี้ก็ 2.5D Glass เหมือนกันนะคะ ความละเอียดก็เท่ากับตัวนั้นด้วย ไม่เห็นต่างกันเลยพี่ แล้วถ้าบอกว่าจับถือแล้วดูรู้สึกแบบเฮ้ยเบากว่ากระชับมือกว่าเก่งว่าเลเซอร์กระชับมือกว่า เพราะว่ามีสัดส่วนของความโค้งมนนะคะ แล้วน้ำหนักก็เบากว่าด้วยนะคะ
โอ้แต่มัน ดูเหมือนบางไปน่าจะถือไม่สะดวก อันนี้กำลังพอดีเลยอะมุมเครื่องปุ๊บปั๊บคล้ายๆ
คือชอบเครื่องหนา
โอ้โห คือถ้ามองว่ามันถ้าใครรู้จักซัมซุงอยู่แล้ว พวก Galaxy A ที่บอกว่าสวยๆเนี่ยคือแทบจะเอา body ของฝั่ง Galaxy A มาจำลองลงแบบฝั่งนี้เลยอะ ดูดีมาก
เอาแล้วดูสเปคบ้างดีกว่า
สำหรับสเปคของ Samsung Galaxy J7 Prime ครับก็มาพร้อมกับหน้าจอ 5.5 นิ้วความละเอียด Full HD นะครับ ตัวเครื่องก็เป็น body โลหะ ส่วนหน้าจอก็เป็นกระจก 2.5D ครับ ชิปประมวลผลก็จะเป็น Samsung Exynos 7870 มาพร้อมกับแรม 3 GB แล้วก็หน่วยความจำ 32 GB เรียกว่าเพิ่มขึ้นมาเท่าหนึ่งจาก Galaxy J7 เวอร์ชัน2
สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะเหมือนกันเลยมันพร้อมหน้าจอความละเอียด Full HD 5.5 นิ้วนะคะ แล้วก็เป็น 2.5D เหมือนกันค่ะ หน่วยประมวลผลตัวนี้เป็น Snapdragon 430 นะคะ แล้วก็เรื่องของตัวแรมให้มาที่ 4 GB ROM หรือว่าหน่วยความจำภายใน 32 GB สามารถใส่ micro SD card เพิ่มได้ ซึ่งตัวนี้รองรับ 2 ซิมด้วย
ก็เหมือนกันก็รับ 2 ซิมแล้วก็ใส่ micro SD ได้เหมือนกัน แต่ว่าของเรานี่เป็นช่องแยกนะครับของคุณได้ว่าเผาเป็น
ทำไมคะ
Hybrid Slot ต้องเลือกว่างระหว่างซิม 2 กับช่อง micro SD ใช่ไหม
ก็32ก็ใช้พออยู่แล้วไง เดี๋ยวนี้ใครก็เก็บทุกอย่างบนคลาวด์หมดแล้วแหละ
<laughs> อันนี้เริ่มแถแล้วเริ่มแถ
แหมก็ไม่ได้แถเดี๋ยวนี้ทุกคนก็เก็บทุกอย่างไว้บนคลาวด์หมดแล้วไง มาดูอีกเรื่องนึงดีกว่าสำหรับเจ้าตัวนี้ค่ะมีจุดเด่นอยู่ที่เรื่องของกล้องสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะเขาใส่เรื่องของกล้องมาให้เต็มกล้องหลัง 13 ล้านพิกเซลมาพร้อมกับ TriTech Auto Focus นอกจากนี้ยังเป็นการโฟกัสที่รวดเร็วเพียงแค่ 0.03 วินาทีเท่านั้นเองค่ะนอกจากนี้ยังมาพร้อมกับการสั่น EIS 3 แกนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นโฟกัสเร็วภาพไม่สั่นสีสันสวยงามคมชัดดีเลิศประเสริฐศรีค่ะพี่พัฒน์ แล้วนั้นมีอะไรสู้กล้องสู้ได้ไหม
แน่นอนครับในเรื่องของ Samsung ก็จะมี Quick Launch Camera สามารถจะเข้ากล้องทันทีตึ๊ดๆแค่กดแค่นี้ 2 ครั้งที่ปุ่มโฮมเข้ากล้องทันที พร้อมถ่ายไม่ต้องมาเปิดสไลด์หาแอปกล้องโอ้วุ่นวาย
ถ้าจะพร้อมถ่ายพี่ต้องไปเข้าห้องน้ำไหมคะ
โอ้วันนั้นคนละเรื่องแล้วครับคุณน้อง ถ้าเกิดกินส้มตำมาก็ไปเชิญเข้าน้ำก่อนแล้วกันตอนนี้ผมจะถ่ายภาพ
เลียราดอ่ะ โอ้ย อะไรไงต่ออะไรไงต่อ
นะครับ แน่นอนที่บอกว่าเอากล้อง 8 ล้าน 13 ล้านเท่ากันกล้องหน้า 8 ล้านกล้อง 13 ล้านเหมือนกันถูกไหมนะเรื่อง beauty ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่าโฆษณาของ J7 Prime บอกว่า J7 ก็ทุกตัวว่าโอ้แสงไหนก็สวยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
งั้นมาดูเรื่องลำโพงมาดีกว่าค่ะคือนอกจากจะกล้องสวยแล้วตัวนี้เนี่ยได้ลำโพงนะคะเป็นแบบ magnet 5 ชิ้นทำให้เสียงเนี่ยมีความกังวานใสกว่าเดิมกว่าลำโพงทั่วๆไปนะคะประมาณ 40% เลยทีเดียวแล้วก็แบบว่าคือ ตรงนี้มันเป็นสิ่งสืบทอดของตระกูล Zenfone 3 เลยก็ว่าได้นะคะอีกหนึ่งสิ่งสืบทอดก็คือเรื่องของที่สแกนลายนิ้วมือที่อยู่ด้านหลังตรงนี้
อ่าฮะ
ที่สแกนลายนิ้วมือตรงนี้มันสามารถใช้เป็นปุ่มคีย์ลัดได้โดยเข้าไปตั้งค่าใน setting เมื่อกี้พี่พัฒน์บอกว่ากดกึกกึกเข้าถึงกล้องได้เลยถ้าอยากเข้าถึงกล้องรวดเร็วก็ไปตั้งค่าได้ค่ะกดจากตรงนี้ก็ได้เหมือนกันหรือว่าจะเปลี่ยนให้มันเป็นการทำ action อื่นๆตามใจเราก็ได้ง่ายและสะดวกมาก
ส่วนเรื่องการใช้งานนะครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 3,300 มิลลิแอมป์นี่ถือว่าโอเคสบายมากวันหนึ่งนี่ไม่มีปัญหาแน่นอน
นะคะคือต้องบอกงี้ว่าของเราเนี่ยมาพร้อมกับแบตเตอรี่น้อยกว่านิดนึงอยู่ที่ 3,000 มิลลิแอมป์แต่จุดขายที่ฟาดกันได้ก็คือเราราคาถูกกว่า
ถูกกว่านิดเดียวเองไง
1,000 บาท อ้าวพี่ราคาถูกกว่า 1,000 บาทแต่เรื่องกล้องเราก็ได้ลำโพงเราก็ดีที่เหลือมันก็ไม่ได้ต่างกันไง
ไม่ใช่มันแค่เป็นเรื่องของกล้องอะไรคือกล้องได้คุณแค่บอกว่ากล้องคุณโฟกัสเร็วกว่าแค่นี้เหรอคือกล้องมันไม่ได้มีแค่นั้น
โฟกัสเร็วกว่าเรามีเลเซอร์
มันอยู่ที่เรื่องของการภาพถ่าย
เรามี Tritech Auto Focus
อันนั้นมันเทคโนโลยีคุณบอกว่ากล้องดีเพราะเทคโนโลยีไม่ได้คุณต้องดูเรื่องของภาพถ่ายออกมาสวยหรือเปล่าคมไหมเซลฟี่ออกมาหน้าเนียนหรือเปล่าไม่ใช่เซลฟี่มาเป็นหน้าเอเลี่ยนก็ไม่ไหวนะ
เรื่องภาพถ่ายเดี๋ยวเราให้ตัดสินกันเองเพราะว่าตาแต่ละคนเนี่ยมองสีมองภาพไม่เหมือนกัน เข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะคะ ที่หน้าเว็บไซต์ droidsans.com ค่ะ
ใช่ คุณก็เลือกว่าจะซื้อรุ่นไหนกันแน่ระหว่าง Zen 3 laser หรือว่า J7 Prime
อย่างที่บอกนะคะ 2 รุ่นนี้ต่างกัน1,000ลองไปคิดกันให้ดีว่ารุ่นไหนตอบโจทย์การใช้งานของคุณค่ะ และนี่แหละค่ะคือรายการ The Battle ในวันนี้นะคะ ยังไงก็ตามสามารถกลับมาติดตามเราได้ใหม่ทุกเที่ยงคืนวันอาทิตย์ทางช่อง Nation TV ช่อง 22 ค่ะ
สำหรับใครมีคำแนะนำหรือว่าข้อติชมรายการ ก็สามารถติดต่อได้ทางช่องทางโซเชียลตามนี้เลยครับ
สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วเอาไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับคืนนี้ Good Night นะคะ